สบายดีมาพ้อกันมื้อนี้สิพาเฮ็ดนึ่งปลานึ่งปลาแซลมอนแซ่บๆพร้อมกับแจ่วบักเล่นเนาะ สูตรบ้านๆ ไปเฮ็ดกันเลยเนาะตำหัวสิงไคจักกำหนึ่ง ซอยเอาแต่บ่อนอ่อนๆมันแล้วก็มาตำ ให้มันมุ่นประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนที่ว่าล้างมาเรียบร้อยละ แล้วก็มาเอือบเลยใส่แป้งนัวจักครึ่งบ่วงกาแฟ เกลือจักบ่วงกาแฟ แล้วก็หัวสิงไคเราตำเมื่อกี้นี้เนาะ เอาลงเลย แล้วก็มาเอือบให้มันเข้ากัน แล้วก็ไปนึ่งเลย อันนี้แม่นผักบัวเนาะ ผักบัวห่อก่อน เพิ่มความหอมให้กับปลาแล้วก็ผักชี แล้วก็ผักบัวละพา แล้วจึงค่อยเอาตอนปลาเราลง แล้วก็ผักตามใจเราเลยเนาะเรามักแนวใดเราก็เอานึ่งใส่กันเลย ก็สิมีบักนอย บักน้ำ มักไส้ เห็ด เห็ดนางฟ้า แล้วก็บักเขือบักถั่ว ประมาณนี้แหละเนาะก็สินึ่งประมาณสามสิบห้านาทีก็มาปิ้งเครื่องแจ่วเราเลยก็สิมีบักเล่น หัวหอมแดง กระเทียม บักเผ็ด ปิ้งให้มันหอม ให้มันได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แล้วก็ไปตำเลย ตำบักเผ็ดก่อน ใส่เกลือลงไปครึ่งบ่วงกาแฟ ตำบักเผ็ดให้มันแหลก ใส่หัวหอมลงไป กระเทียมหัวหอมปิ้ง ตำมันมุ่นประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาปอกบักเล่นลง ก็สิมาปรุงเลย แป้งนัวครึ่งบ่วงกาแฟ น้ำปลาประมาณสองบ่วง ปลาแดกสองบ่วง สำหรับหอมก็สิมีหอมเปรย์หอมป้อม หอมบัว ซอยแล้วก็เอามาพึกใส่เลยเนาะ โคเลกโคเลกโคเลกเป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับแจ่วเราเนาะ สามารถซีมแล้วก็ปรุงเอาตามใจมักเลย มาเบิ่งนึ่งปลาเราก็สุกแล้วเนาะ ก็เอาออกมาเลย แซ่บๆ มาเด้อเบิดซุคนซีมนำกัน เนื้อปลาอ่อนๆหอมๆเลย